สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผม วันนี้นะครับก็ได้มาเลาะหาน้ำปลานะครับ น้ำปลามาหาหั่งมิ่มหามดแดงนะครับ ผมเผอิญนะครับมาเจอ ผลไม้นะครับผลไม้ทางภาคพื้นอีสานนะครับ ที่ เป็นผลไม้ในตำนานนะครับ ตอนนี้นะครับ คนอาจจะเห็นหน่อยแล้วนะครับ คนที่บ่ได้เข้าป่าเข้าดงเข้าโคกนะครับก็สิบ่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าเชื่อได้แน่เลยว่า หลายคนอาจจะเคยกินนะครับตอนสมัยเด็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลยครับว่ามื้อนี้เขาสิพาไปหาหยังนะครับ ผม พี่น้องครับผมหามาแล้วนะครับ มาเมืองนะครับนี่ ลักษณะต้นนะครับ จะเป็นพุ่มนะครับ ต้นของผลไม้ชนิดนี้จะเป็นพุ่มนะครับ ลูกจะมีสีแดง นะครับลักษณะของใบจะเป็นใบ รีนะครับ เป็นยาวรีนะครับ มันๆนะครับ ลักษณะลูกเป็นแดงๆเป็น พวงๆนะครับเอามาเบิ่งเลยครับว่าแม่นผลไม้ที่นี่ ทางบ้านเอิ้นหยังนะครับ นี่ ฟุดทุดทุดทุด ครับผมพี่น้อง เห็นไหมครับ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังครับนี่ ทางบ้านผมนะครับเขาเอิ้นว่าหมากต้องแล่ง หมากต้องแล่ง จะเป็น ผลไม้ภาคพื้นอีสานนะครับ น้ำโขงน้ำปลาน้ำปลาลูกล่างนะครับปลาเต็งปลาลังปลาเต็งลังนะครับ ผม นี่ปลาในโคกนะครับที่มีนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมรสชาตินะครับ จะมีรสชาติออกหวานๆนะครับ มีเม็ดข้างในนะครับ เป็นหวานๆ ลักษณะของจะออกเป็น ลูกจะออกเป็นช่อนะครับเป็นช่อเป็นพวงนะครับ เป็นพวง นะครับ นี่ครับผม แต่ว่าได้ศึกษามานะว่าภาคทางภาคกลางนะครับ ชื่อสามัญนะครับว่า หมากนมน้อยนะครับ หมากนมน้อยเพิ่นว่า นะครับ แต่ว่าทางผ่านเขาเอิ้นว่า หมากต้องแล่งนะครับ นี่นะครับจะแน่เลยว่า คนทางภาคอีสานนะครับ ที่ขึ้นโคกเก็บเห็ดนะครับ หรือว่าไป หาอยู่น้ำโขกน้ำปลานะครับตามบ้าน นอกบ้านนาเฮานะครับจะมีนะครับผลไม้หมู่นี้นะครับ ต้องแรงนะครับ สรรพคุณทางยาก็มีนะครับสรรพคุณคุณสมบัติคือว่าเขาใส่นะครับกินรับประทานเพื่อความอร่อยนะครับ แต่ว่าสรรพคุณทางยาก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็บ่เคยใส่ดอก สรรพคุณทางยานะครับเพิ่นบอกว่า ตัวนี้นะครับ รากของต้นต้นหมากต้องแล่งนะครับ หรือ รากของต้นนมน้อยนะครับ เขาจะเอารากนะครับรากไปต้มกับน้ำนะครับ กินแก้ท้องเกร็ง ท้องเกร็งอาจจะเกร็งท้อง หรือว่าเกี่ยวกับพวก โรคกระเพาะ ลำไส้หมู่นี้นะครับ ครับ นี่บอหนึ่งเอาไปผสมกับตัวยาชนิดอื่นนะครับ เอาหากกับต้นหมากต้นคกนะครับ เอาหากไปรวมกันนะครับ ผสมเป็นยานะครับ ช่วยบำรุงน้ำนม ให้น้ำนมมีน้ำนมไหลดีนะครับ คุณสมบัติของ หมากต้องแล่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะออกเป็นช่อเป็นช่อนะครับ บางช่อก็หลายบางช่อก็น้อยนะครับ นี่ ปึ๊ดนี่ ช่อพวงบางตัวออกนะครับ สองหน่วยสามหน่วยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกินนะครับ กินให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงยังไงนะครับ ผมเราจะบอกนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ครับตอนนี้พี่น้อง เอาเด็ดนี่ครับนี่ เด็ดออกมาแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ ถ้าเป็นเม็ด ลูกที่ว่าท่านแก่นะครับว่าท่านสุกจะเป็นมีสีเขียว ถ้าสุกแล้วจะเป็นแดงๆแบบนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมมึงนะครับ กินมึงนะครับ ว่าจะมีรสชาติแบบใดนะครับ รสชาติจะออกหวานๆนะครับ หวานเลยล่ะ ครับ หวาน แต่ว่ากลิ่นหอมนี่จะบ่ค่อยมีครับแต่ว่าหวานรสชาติจะหวานนะครับ เรากินไปแล้วนะครับ มันจะมีเมล็ดนะครับแล้วก็ต้องคายออกนะครับบ่มากินแต่ กินหมดเลยดิครับ กินเข้าไปมันจะมีเมล็ดอยู่ข้างในครับ เมล็ดเขาก็ต้องคายถิ่มนะครับ เก็บบ่เสียเมืองไง ครับ ไหนต้องกินแล้วนะครับ ก็หว่านไปให้มันเกิดตามธรรมชาติอีกนะครับ ผม อย่างว่า นะครับ บางคนนะครับ ไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับ หรืออยู่ ในกรุงเทพกรุงไทยนะครับ อาจจะบ่ได้เห็น ตอนนี้นะครับ มาไทยเมืองนะครับเลยลึกความเก่าความหลัง เวลาไปเก็บเห็ดนะครับ จะมักจะพ้อหมู่นี้แหละครับแซ่บนะครับ แต่ว่าหมากต้นคกเดี๋ยวจะติดตามหมากต้นคกอีกนะครับ ตอนนี้หมากต้นคกยังบ่ทันมีอยู่ นะครับ ตอนนี้เห็นแต่หมากต้องแล่งนะครับเดี๋ยวมานำเสนอนะครับ คลิปนี้ก็ ให้คนที่เคยอยู่ให้กินนะครับได้คิดฮอดนำแน่นะครับ ก็คลิปนี้บ่มีหยังครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ ผม ฝากคลิปบักต้องแล่งไว้นะครับ ผมสวัสดีครับ